พี่บูมนั่งเขียนอะไรอยู่อ่ะ
เขียนหน้ากล่องไปรษณีย์ไงคราวที่แล้วส่งของไปเนี่ยโดนตีกลับ
เขียนที่อยู่ถูกปะเนี่ย ของถึงถูกตีกลับ เขียนถูกหรือเปล่าไหนดูหน่อยสิ โอ้โห นี่ลายมือหรืออะไรเนี่ย
ลายมือหมอไง
พี่บูมคะลายมือหมอเนี่ยเขาให้พยาบาลอ่านค่ะ ลายมือแบบเนี้ยไปรษณีย์เขาน่าจะอ่านไม่ออก
โห ส่งไปยี่สิบครั้งละมิน่าโดนตีกลับมาตลอดเลย
โหโดนตีกลับยี่สิบครั้งก็ยังเขียนอยู่เนาะ
ตัวเองลายมือสวยใช่ไหมเอาไปเขียนให้หน่อยสิ
จะเขียนให้เมื่อยทำไม เอานี่ไปเลย
ปากกาอะไรเนี่ย ถ้าจะเขียนยากก็ใหญ่ขนาดเนี้ย
นี่คือเครื่องพิมพ์สลาก
Nimbot B ยี่สิบ
ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นด้วยเนี่ย นี่จะรีวิวเครื่องพิมพ์สลากหรือจะรีวิวไมโครโฟนวะเนี่ย ดีไซน์น่ารักจะเป็นของตกแต่งบ้านก็ได้ เปลี่ยนแกนกระดาษก็แค่ดันคันโยกตรงนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่เป็นแบบไม่มีแกนข้างในนะคะ เปลี่ยนกระดาษก็ง่าย เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้การงานผ่านแอปพลิเคชัน Nimbot เชื่อมต่อก็ง่ายผ่านบลูทูธ จะพิมพ์ที่อยู่สลากสินค้ารูปภาพ QR code ก็ทำผ่านแอปได้หมดเลย มีฟังก์ชันการใช้งานให้เลือกเยอะมาก ปรับแต่งเสร็จแล้วก็กด Print ได้เลย อยากจะพิมพ์สลากสินค้าสวยๆ ก็จัดไป หมึกที่ปริ้นออกมาเป็นหมึกกันน้ำกระดาษสติกเกอร์พร้อมแปะ มา แล้วถ้าหมึกหมดล่ะ หมึกไม่มีหมด เพราะว่าไม่ต้องใช้หมึก กระดาษมีให้เลือกหลายไซส์อยากได้ไซส์ไหนก็ไปเลือกกันเองนะ ถูกใจคนส่งของบ่อยแบบเรามากๆเลย รุ่นเนี้ยแม่ค้าออนไลน์เขาใช้กันเยอะด้วยนะ
อันหนูก็นึกว่าเครื่องคอมพิวเตอร์จะอีก
ชมคลิปวิดีโอจบแล้วใครอยากได้เครื่องพิมพ์ฉลากความร้อน Nimbot B21 เดี๋ยวกล้วยใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้กล้วยด้วยนะ บ๊ายบายจ้า